นี่ต้องข้อแจ้งเตือนประชาชนนะครับกรณีเลือกตั้งล่วงหน้าไว้แล้วแต่ไม่ได้ไปใช้สิทธิ์นะครับก็รีบแจ้งเหตุแล้วก็ความจำเป็นกำหนดหน้าจัดหลังจัดหลังจากวันเลือกตั้งครับ
อืม ค่ะ
นายอิทธิพรบุญประคองประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งกกตนะครับเตือนคนที่ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าไว้แล้วพลาดจนไม่สามารถมาใช้สิทธิ์ได้ข้อความร่วมมือนะครับให้รีบแจ้งเหตุความจำเป็นที่ไม่ได้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งตามกำหนดเพื่อป้องกันไม่ให้ถูกจำกัดสิทธิ์ทางการเมืองบางประการนะครับโดยสามารถแจ้งได้ตั้งแต่วันที่เจ็ดพฤษภาคมและว่าจนถึงวันที่สิบสามพฤษภาคมนี้และหลังวันเลือกตั้งทั่วไปก็คือตั้งแต่วันที่สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมนะครับซึ่งสามารถแจ้งได้หลายช่องทางนะครับง่ายที่สุดก็คือแจ้งผ่านแอปพลิเคชัน Smart Vote เข้าไปที่หัวข้อการแจ้งเหตุจำเป็นที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งทางอิเล็กทรอนิกส์หรือแจ้งผ่านเว็บไซต์ของกรมการปกครองครับ
ท้องนะคะก็สามารถยืนด้วยตัวเองค่ะหรือว่ามอบหมายผู้อื่นไปยืนแทนต่อนายทะเบียนอำเภอหรือว่านายทะเบียนท้องถิ่นที่ตนมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านโดยทำหนังสือแจ้งเหตุจำเป็นที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์พร้อมระบุเลขประจำตัวประชาชนที่อยู่ตามหลักฐานทะเบียนบ้านค่ะส่วนวิธีที่สามก็คือจะส่งทางไปรษณีย์ลงทะเบียนถึงนายทะเบียนอำเภอหรือว่านายทะเบียนท้องถิ่นทางนี้นะคะก็สามารถดาวน์โหลดหนังสือแจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ทางเว็บไซต์สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท อี ซี ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะ
ครับก็ใครที่ว่าไม่ได้เลือกตั้งแหลกว่านะครับสำหรับคนที่ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าไว้ก็ให้แจ้งเหตุไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าได้นะครับหน้าเจ็ดหลังเจ็ดก็คือวันที่หลังตั้งแต่วันที่เจ็ดพฤษภาคม
อืม อืม
จนถึงสิบสามพฤษภาคมนะครับแล้วก็หลังจากวันเลือกตั้งทั่วไปนะครับก็คือสิบห้าถึงยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมนะครับโดยช่องทางง่ายๆเข้าไปที่แอปพลิเคชัน
อืม อืม
Smart Vote นะครับหรือแจ้งไปที่นายทะเบียนท้องถิ่นอำเภอรวมถึงจัดส่งไปรษณีย์ก็ได้นะครับ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะเลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ยเสร็จไปเรียบร้อยแล้วทีนี้เหลือเลือกตั้งทั่วไปในวันที่สิบสี่พฤษภาคมนี้พร้อมกันไปใช้สิทธิ์พร้อมๆกันให้ได้นะคะ
ใช่แล้ว
อย่านอนทับสิทธิ์ของตัวเองค่ะ สิบสี่พฤษภาคมนี้เลือกตั้งสสปีหกหกค่ะ